ครับใส่แล้วนะครับใส่ที่มันมากัดเนี่ยครับ ฉีดน้ำหอมปั๊บ อ่าฉีดเรียกแขกหน่อย โดนแน่นอนครับอย่างนี้นะครับ ฟันธงครับเดี๋ยวบึ้ดออกมาใส่สักสองสามหลังนะครับ นี่น้ำหอมก็ใส่แล้วนะครับ มีตัวเป็นโดนนะครับ มีกี่ตัวตายหมดครับไป บึ้ดมันใส่ ครับนี่ผมมาแวะพอนะครับหมายตีเซียนนุบอกนะครับ ว่ามันมีรูแถวนี้นะครับนี่ครับ ขี้ใหม่ๆเลยครับใหญ่ๆเลยครับนี่ขี้แต่คืนเลยครับนี่ ดูหอยกัดยานะครับเป็นกองเลยนะครับ หมายนี่ผมมองข้ามตลอดเลยนะครับ โอเคครับผมจะใส่ไว้เนี่ยครับหลังหนึ่งครับเพราะว่าผมเก็บมันมาครับเร็วๆช่วงตอนเย็นผมจะมาใส่ลืมครับก็เอาแคมมาใส่ต่อครับเนาะ ดูจากรอยฟันแล้วบะน้อยนะครับ ผมจะใส่ไว้นี่หนึ่งหลังนะครับ ไป อาทิตย์จะขึ้นแล้วครับ ผมก็มาหายามหนูนะครับเนาะบรรยากาศยามเช้านะครับ วันนี้มีหมอกนักนะครับ อากาศน่าจะเริ่มอุ่นขึ้นแล้วครับหมอกเยอะครับตรงนี้ บอกพอเย็นเท่าไหร่นะครับมีหมอกแต่มีหมอกนะครับ พอหนาวพอเย็นเท่าไหร่ครับแต่แต่หมอกหนัก นะครับ นกนะครับก็ อยู่สายไฟริมทาง ไปนะครับวัยรุ่นหนูเลยครับ ถ่ายบรรยากาศยามเช้าพอนะครับ นะครับ หมอกลงเยอะนะครับหรือว่าบ้านของห้องเหมยนะครับ การ การมองเห็นก็ประมาณสักห้าสิบเมตรนะครับ ครับ ครับจะถึงหมายดักหนูครับเป็นหมายเก่าๆครับใส่ หมายเก่าไปเก่ามานะครับ ดูว่าถ้าพอมีตัวก็ใส่ไว้นะครับ ไปเราไปรุ่นกันเลยครับผมนี่ครับฟังพูดนะครับที่เขาใส่ไว้นะครับนะครับ ไป ครับบรรยากาศยามเจ้านะครับ นี่จะเป็นหนองเป็นห้องน้ำข้างทางนะครับเนาะ ประเดี๋ยวนี้หนูมันจะย้ายมาอยู่ข้างน้ำหมดนะครับ นกไก่นานะครับคนละ จมูร่องน้ำจมูนาเนี่ยมันมีน้ำอยู่นะครับ หนูก็จะชอบ เข้ามาอยู่แถวๆคันนี่มันอุกๆเลยคันนี่มันรกๆนะครับ เมืองของไทยของนะครับนะ เป็นสีสันไป นี่ครับนี่เป็นร้อยที่เขามาใส่ก้อนเขานะครับนี่ครับ เขามาเสาะใส่ก้อนละ หมูจะได้ตัวก่อนนะครับ เขาหมูจะได้ตัวก่อนนะครับเขาเอาไปกินแล้วก็จะได้หมูครับนี่ครับเขามาใส่ลุ้นหมดนะครับ ไปรุ่นหลังแรกครับ ไปมาลุ้นหลังแรกกันนะครับ มาขุยเจ้าโฟะนะครับ เอออยู่ยังเก่านะครับ ขุยหลังนี้นะครับ ไปเอาละไว้นี่ก่อนนะครับ หลังที่สองครับเรียบร้อยครับป๊าดยังไงครับดำคลือครับ โอ้ นี่ครับอ๋อโอ้ นี่ครับ หมามแล้วครับนี่ครับยังใหญ่อยู่แล้วครับ โอ้หนูปูนะครับ โอ้หอยดินครับแหลวเลยครับดู อุ่นอยู่เลยครับเนี่ยออกใกล้แจ้งเลยครับ โอ้ใหญ่นะครับตัวนี้ครับ โอ้ ว่าแล้วครับหมายห้องหกที่นะครับ ต้องมีตัวใหญ่นะครับ ขอเก็บก่อนครับ พอครับ โอ้นี่โดนหนูต้องขาวนะครับ เดี๋ยวก็ปิ้งกันพดครับไป หลังนี่ หัวม้านะครับ ผมว่าน่าจะมีตัวเดียวนะครับ ดูทรงแล้วนะครับ หมายมันลก ตัวนี้ก็หมีนะครับ ผมจะใส่ละไว้นะครับ เรียบร้อยครับนี่ครับโอ้โดนโดนกับเหยียบนะครับ อ่าโอ้ นี่ ถึงว่าแล้วครับนี่ครับดู ยังไงกันนะครับ เออ เฮ้ย อันนี้นะครับผมแปลง ผมทำ กับเหยียบไว้นะครับนี่ครับ ใส่ขวางตางไว้นะครับถ้ามันมีตัวมัน ผ่านมันนี่มันถึงโดนครับ อันนี้มันโดนเหยียบนะครับผมไม่ได้ใช้อัน นี่นะครับเนาะบางตัวมันฉลาดครับ ไม่ได้ใช้เหยื่อนะครับ ผ่านมาเหยียบปะตับเลยนะครับ เรียบร้อยครับเก็บก่อนครับ สองแต้มครับ